สวัสดีค่ะ วันนี้เพจสองล้อเกินร้อยของเราจะพาสายมูไปไหว้พระกันที่วัดดอนใหญ่ค่ะ ซึ่งระหว่างสองข้างทางที่ขี่รถมานะคะ ก็มีนาข้าวเขียวขจี อากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ วัดดอนใหญ่เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ วัดดอนใหญ่นะคะ อยู่ที่คลองแปด ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ บรรยากาศภายในวัดก็มีพระอุโบสถที่สวยงาม และมีองค์หลวงปู่โตและองค์หลวงปู่ทวด เพื่อให้เรามาสักการะบูชา และนี่คือชุดบูชาสำหรับสายมูที่ได้มาขอพรที่ตั้งใจไว้กับท่านองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณกันเลยค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันเลยนะคะ เมื่อขอพรกันแล้ว เรามาจุดธูปลุ้นตัวเลขกันเลยค่ะ ได้เลขแล้วก็รออะไรล่ะคะ มาเลยค่ะ เล็งตามแผงเลยค่ะ ดูสิคะว่ามีเลขที่เราอยากได้ไหม ขอลาภขอพรกันแล้ว คราวนี้เรามาตีฆ้องกันให้โด่งดังกันไปเลยค่ะ นอกจากขอลาภขอพรกันแล้ว ภายในวัดยังมีบ่อปลาที่สวยงาม มีปลาคาร์ฟสีสันสดใสน่ารักที่จะมาคอยให้เราให้อาหารปลากับน้องๆปลากันด้วยนะคะ นอกจากปลาคาร์ฟแล้วก็ยังมีน้องเต่าของเราด้วยนะคะ เมื่อทำบุญทำทานขอพรกันแล้ว เราก็มาหาอาหารอร่อยๆทานกันได้เลยค่ะ ที่ร้านมีว้าว ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านสินสมบูรณ์ เลยมาจากวัดนิดเดียวเองค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาร้อนๆ เปิดเข้ามาในร้าน แอร์เย็นฉ่ำชื่นใจมากเลยค่ะ สำหรับอาหารที่สั่งมาทานในวันนี้คือ ผัดไทยกุ้งสดและน้ำชาเขียวปั่นกับน้ำกาแฟปั่นชื่นใจจังเลยค่ะ ขอแชร์ภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจสองล้อเกินร้อยของเราด้วยนะคะ